ค่ะทุกคนวันนี้จะมา ทำสกุชชี่เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เราทำไปนะคะ เราก็ จริงๆแล้วเราบอกว่าอันนี้มันหายแต่เราเจอแล้ว แล้วก็ที่ทำไปเมื่อวานนะคะ มาทำกันเลย วันนี้ สมุดสติกเกอร์มาจ้า วันนี้พี่เราเลือกนะ พี่เราเลือกเป็นกองไฟ จะรอดหรือจะร่วงไปดูกัน กระดาษอันเดิมเลยนะคะ เราหยิบมาสองอัน นะวาดกันเลย วาดก็ยากอยู่เนี่ย จะรอดเนี่ย ก่อนที่เราจะวาดเราต้องพักก่อนเนาะ ทุกคนอาจจะมีเสียงโทรศัพท์เมชเรามานิดนึงเนาะ โอ้ย เปิดโทรศัพท์ดู นิดนึงอะ พับก็ยาก โอ้ย แล้วก็ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการตัดนะคะ ประมาณนี้นะ เอ่ม วันนี้เราเพิ่งตัดเล็บไปตะกี้นะ เล็บก็อาจจะไม่ยาวนะคะ
ซาร่ามานี่ค่ะ
เราต้องรีบทำแล้วว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่ได้เล่น
เอาให้
<coughs> เกม
ลูกสาวยังไม่ได้แปรงฟัน
ใช่แต่ว่าให้เขาอาจจะเออให้เธอนวดหลังให้เธอตอนนี้เลย
ไม่ได้ล้างมือ
ไม่ใช่
อืม
ลูกสาวยังไม่ได้แปรงฟัน
ไอ้นู่นไอ้นี่นี่
โอเค จะวาดได้ไหมเนี่ย
จะให้นวด
โอเค <laughs> เราอาจจะไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะ
หลังเขี้ยว
มา ระบายสีกัน มา เริ่ม บัลลสูตรป๊อป
ไม่ไม่มันเขี้ยวแล้ว
เอาต้องเอากระดาษทิชชู่เดิมจากเมื่อวาน กระดาษทิชชู่เดิมจากเมื่อวานมันก็ยังมีเหลืออยู่นิดนึง
ไม่ได้ให้แมวขี้
แล้วเดี๋ยวเราถ้ามันไม่พอเดี๋ยวเราไปหยิบมาอีก เราต้องเรียกแหละ ต้องเร่งมือ ปุ๊บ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  แบบนี้ โอเค โอ้ โต๊ะรกมาก แบบเราไม่อยากจัดโต๊ะเลยอะตอนที่เรา อัดเสร็จอะแต่มันก็ไม่ต้องจัดก็ได้เพราะมัน มันก็จะมีระเบียบอยู่แล้ว ไม่เคยทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะ เราพยายามทำคลิปที่มันดังแล้วนะ แต่มันก็ยังไม่ได้ผู้ติดตามเยอะๆเหมือนคนอื่นบ้างอะ ทุกคน เดี๋ยวเรามีอะไรจะบอก ถ้าผู้ติดตามเราอะ ครบ เอิ่ม ห้าร้อยคนแล้ว เราจะมาทำคลิปแบบ แบบ แบบพิเศษกันยัง เรายังไม่บอกนะว่าเป็นแบบไหนอ่ะ ใส่ลงไป โอ๊ยกระดาษทิชชู่ เดี๋ยวใส่เข้าไป โอเค มาแล้วจังอุ้ย เราต้องยัดลงไปเยอะๆ อันนี้ อี พี สาม ในการทำสกุชชี่แล้วจ้า คนธรรมดา ไม่ได้มีเซนส์ ห้านาทีแล้วดูไม่ได้เล่นกับพ่อฉันนะ เออดูเล่นไม่ทัน โอ้ ปิ้ง ปึ๊บ ตามการติดสติก การติดสกอตเทปของฉันนี่มันทุ่มเทสุดๆในโลก วันนี้เสื้อแขนยาวเพราะเราอาบน้ำแล้วนะจ๊ะ โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทุกคนเชื่อเราไหมทุกคนเป็นปัญหาเดียวกับเราปะ เราอะทำสกุชชี่แล้วเราไม่กล้าใส่ของเยอะพอใส่เยอะมันก็จะบีบไม่ได้พอใส่น้อยมันก็ต้องตัดมาใส่อีกอะโอ้ เราแบบจะบ้าเลย ติดเสร็จ เพิ่มกาชิชูนิดนึงละกัน คือแบบตอนที่เราอยู่ที่โรงเรียนอะมันก็มีแต่เพื่อนบอกว่าไอ้ตรงมุมตาของเรามันแดงอะแบบเลือดอะสีเลือดแล้วก็ไม่รู้ว่า อะไรก็ไม่รู้ อาลีบาบาลุงลิง อันนี้จ้าเสร็จแล้ว มันแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ มาก ทุกคนฟัง อันนี้คือตอนบีบ อันนี้ดูความนิ่มกว่า อันนี้แข็ง ใส่กระดาษทิชชู่น้อยเกิน ตัดมุมให้เป็นแฝด อุ้ย อุ้ย โอ้ย ตัดยากอะ โอ้ย จะบ้า จะบ้าแล้ว จะบ้า ปึ้ง ปึ้ง อ่ะ ออกมาได้แล้ว เติมกระดาษทิชชู่ครึ่งนึง ใส่ลงไปเลย โอ้ยเก้านาทีแล้วเดี๋ยวทุกคนไม่ดู น้องคุณ ดูไม่ทันอีก โอ้ย เดี๋ยวเล่นกับพ่อฉันไม่ทันอีก ต้องรีบเดี๋ยวไม่ได้เล่น เดี๋ยวมันมีไล่ ให้ไปนอน โอ้ ตึงเกิน อ๋อมามี มามี มามี มามี
หึ
มามีเห็นหนังสือ
จ๋า
เห็นหนังสือที่เจ๊เรียนคีย์บอร์ดไหม อันนั้นน่ะ มาสเตอร์บอกว่าให้ติดชื่อ
อ๋อค่ะ
ที่เอามาที่บ้านน่ะ จริงๆแล้วมันเป็นของส่วนรวม จะให้ติดชื่อมาสเตอร์บอก นี่นะคะทุกคน
มันเป็นของส่วนรวมแต่ให้ติดชื่อ
ทุกคนก็ได้ เราจะเจาะรูเป็นให้รูมันออกด้วยนะ ตรงนี้นิดนึง ทุกคนมันเราไม่กล้าเลย อึ๊บ อ่ะ โอเคทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมดสามอันนี้ทุกคนชอบอันไหน เม้นกันมาเด้อ อันนี้ใครชอบอันนี้พิมพ์หนึ่งมานะคะ แต่ตัวนี้มันจะมีความสโลว์ ตัวนี้จะมีความแข็งนิดนึง ไม่ค่อยสโลว์เท่าไหร่ ตัวนี้เพิ่งทำไปเนาะ ก็จะมีความแข็งอ่ะ มันแข็งแบบไม่ได้แข็งปกติเลยนะ แข็งมากด้วย
ระวังมันหล่นลงนะลูก
ส่วนตัวนะ ถ้าเป็นลายอ่ะ เราชอบลายนี้ แต่ความสโลว์อ่ะ เราให้อันนี้เพราะมันนิ่ม เราอยากให้ทุกคนมาลองบีบอันนี้มากเลยอ่ะ แบบเนื้อกระดาษมันดีอ่ะ กาชิชูนะ อันนี้มันก็เป็นกระดาษทิชชู่อันเนี้ย บ๊ายบายนะคะทุกคน ไปแล้ว